โอเคนะครับ <laughs> วันนี้มาแปลกใหม่นะมา Jazz เลยนะครับผมปกติมันก็เล่น Jazz อะไรวันนี้มาแชร์เทคนิค การเล่น sliding นะครับคือการสไลด์ไปหาโน้ตที่เราต้องการนะ จริงๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เฉพาะ Jazz ดนตรี Jazz นะ สำหรับผมคิดนะมันใช้ได้หลายดนตรีแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันใช้กับ Jazz มันเพราะดีนะครับยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมเล่นนะครับอ่า ผมเล่น C major นะครับแล้วก็ Arpeggio ขึ้นมานะครับ สไลด์นะครับสไลด์ เข้ามาหาโน้ตถ้าเกิดเราสไลด์อันนี้จากต่ำมาสูงนะมาสูงนะครับถ้าเกิดเราลองสไลด์จากสูงไปต่ำนะ ก็ได้นะครับอีก feel หนึ่ง <laughs> ลูกผมลูกผมนะครับ โอเคเรามาลองอ่า pattern อื่นบ้าง pattern อื่นยกตัวอย่าง E major แล้วกันนะ E major เจ็ดแล้วกัน ให้ออก Jazz Jazz นิดนึง ถ้าเกิดเราเล่นแบบไม่สไลด์นะ ถ้าเกิดเราเล่นแบบสไลด์นะครับลองนะครับ อ่าเมื่อกี้นี้ผมลองเล่นโน้ตเดียวกันนะ อ่า feel ดีนะครับคือแบบโน้ตตัวเดียวแต่เล่นสไลด์ feel แบบนะครับโอเคอ่าคราวนี้ลองเล่นเป็นแบบ minor มั้งนะแบบ minor อ่าเอา D minor แล้วกัน อันนี้คือไม่สไลด์นะครับคราวนี้เราลองสไลด์นะครับ สไลด์กลับ สูงไปต่ำ ต่ำมาสูง อ่าอ่านี่นี่นี่ผมได้ feel นี้เลย Summertime ครับเอายกตัวอย่าง Summertime หนึ่งนะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเล่นสไลด์อย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเพราะมากเลยถ้าเกิดเราเล่นแบบ อ๋อ อ่าครั้งนี้สไลด์จากสูงไปต่ำ อะไรประมาณนี้นะครับ คือ สไลด์ไปสไลด์กลับจะ feel ดีกว่านะครับ อ่าแล้วผมลองเล่นแบบ ถ้าเกิดเราเล่นเป็น เห็นไหมครับ สไลด์มันจะรู้สึกเฟี้ยวฟ้าวกว่านะครับผมไม่ว่าจะสไลด์จากต่ำไปสูงสูงไปต่ำไปที่โน้ตนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ อยากมาแชร์กันในวันนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ นานๆจะออกมาแชร์ทีโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ